สวัสดีครับ พบกับช่องปลาทองเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสปอยดาบพิฆาตอสูรตอนที่ 85 นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมกันต่อเลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ที่ดาคิหัวหลุดออก ทันจิโร่ก็บอกว่าตัดไปแล้วเหรอ คุณอุซุยเหรอ และอุซุยก็ได้บอกทันจิโร่ให้ร้องเพลงกล่อมเด็ก ให้เนซึโกะหลับ แต่ขณะที่อุซุยกำลังจะเดินออกมานั้น ก็มีเสียงเสียงหนึ่งเรียก บอกว่ารอเดี๋ยวสิ จะไปไหนนะบังอาจฟันคอข้าขาด เรื่องไม่จบแค่นี้แน่ อุซุยก็บอกว่า ยังจะร้องโวยวายอีก ข้าไม่มีธุระกับแกแล้ว รีบๆตายไปซะ ก็แกไม่ใช่อสูรข้างขึ้นนี่ ดาคิบอก ข้าเป็นอสูรข้างขึ้นที่6นะ อุซุยบอก งั้นทำไมถึงโดนตัดคอง่ายล่ะ อ่อนแอชะมัด หรือสมองโดนระเบิดไปหมดแล้ว ดาคิบอกข้ายังไม่แพ้ ข้าแข็งแกร่ง แล้วดาคิก็ร้องไห้ออกมาครับ ข้าเป็นอสูรข้างขึ้นจริงๆนะ ข้าได้รับหมายเลขมา อุซุยก็เอะใจขึ้นมาครับ ว่าทำไมทั้งที่โดนตัดคอไปแล้ว แต่ทำไมยังพูดได้อีก แถมร่างกายก็ยังไม่สูญสลาย และก็มีร่างร่างหนึ่งออกมาจากหลังของดาคิ ออกมาปลอบใจดาคิที่ร้องไห้อยู่ครับ ว่าร้องไห้ทำไม ก็อีแค่โดนตัดคอแค่นี้ ก็ต่อเองได้นี่นา เจ้านี่ซื่อบื้อจริงๆ หน้าก็โดนเผาด้วยเหรอ ต้องดูแลให้ดีๆหน่อยสิ อุตส่าห์เกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่งดงามแล้วแท้ๆ อุซุยก็ไม่รอช้าครับ เห็นอย่างนั้นจึงพุ่งเข้าไปโจมตีใส่อสูรทั้งสองตนทันที แต่กลายเป็นว่าอุซุยถูกโจมตีจนได้แผลแทน หยุดการโจมตีได้ อุตส่าห์ฟันกะให้ตายแท้ๆ ใช้ได้เลยนะแก อสูรที่ออกมาจากหลังของดาคิก็คือกิวทาโร่นะครับ ซึ่งเป็นพี่ชายของดาคิครับ พร้อมกับพูดขึ้นว่า แกนี่ดีจังนะ หน้าตาก็ดี ผิวพรรณก็ดี ไร้ริ้วรอยตำหนิ บาดแผลก็ไม่มีแม้แต่น้อย น่าริษยา น่าริษยามากๆ ตายไปซะดีกว่า ต้องตายด้วยวิธีที่ทรมาน ถูกถลกหนัง แล้วก็แหวกท้อง และกิวทาโร่ก็โจมตีใส่อูซุยทันทีครับ ฝ่ายทันจิโร่ที่กำลังกล่อมเนซึโกะอยู่นั้น ก็ได้มองเห็นการต่อสู้ พร้อมกับได้กินเลือดของอูซุยด้วย และอิโนสุเกะและเซนิสึก็มาถึงพอดี ทั้งที่เซนิสึกำลังหลับอยู่นะครับ ตัดกลับมาที่กิวทาโร่ครับ ได้ใช้มนต์อสูรโลหิต เคียวโลหิตศาสตร์กระเซ็นโจมตีใส่อูซุย อูซุยก็บอกว่าเลือดคมราวกับใบมีด แถมมีจำนวนมากขนาดนี้ป้องกันไม่ไหวแน่ จึงได้ระเบิดพื้นลงไปที่ชั้นข้างล่าง พร้อมกับโยนระเบิดขึ้นไปที่ชั้นข้างบน จนได้เกิดการระเบิดในขณะที่เซนิสึและอิโนสุเกะกำลังจะเข้าไปพอดีครับ แต่ว่าดาคิก็ใช้ผ้าโอบิคลุมตัวไว้ ฝั่งอิโนสุเกะและเซนิสึก็กำลังพยายามหาทางเข้าไปช่วยครับ บอกว่าอย่าตุมๆตามๆมาสิวะ เข้าไปไม่ได้เลยเว้ย ตัดกลับมาที่คิวทาโร่อีกครั้งครับ มันบอกว่าผิดกับทุกที ต่างกับพวกเสาหลักที่ข้าเคยฆ่ามา แกคงเกิดมาเพราะความพิเศษละสิ เป็นผู้ที่ถูกเลือก น่าริษยาจริงๆ อยากให้กายตายเร็วๆชะมัด อูซุยก็บอกว่า ข้าดูเหมือนคนมีพรสวรรค์งั้นหรือ ถ้าคนอย่างข้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ คนอย่างแกคงไม่เคยเจอเรื่องทุกข์ยากเลยละสิ กิวทาโร่บอกว่า แล้วทำไมถึงยังไม่ตาย ทั้งที่เคียวเลือดของข้ามีพิษร้ายแรงแท้ๆ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้ว แกยังมีชีวิตอยู่ ทำไมไม่ตายสักที อูซุยบอกว่าข้าเกิดมาจากตระกูลนินจาไงล่ะ ฝึกสร้างความต้านทานพิษ พิษเลยไม่มีผลกับข้า แต่กิวทาโร่ก็จับความรู้สึกได้ครับ และบอกว่า พิษได้ผลนี่นา ถึงจะค่อยๆทีละนิดก็เถอะ ก็แค่แซงบอกว่าไม่ได้ผลเพื่อข่มขวัญข้า หน้าไขหน้าเสียจริงๆ อูซุยก็บอกว่า ไม่ได้ผลเลยสักนิด จะเต้นให้ดูเลยก็ยังได้ และอูซุยก็พุ่งเข้าไปโจมตีใส่ดาคิ และกิวทาโร่ อูซุยได้เตะไปที่ดาคิครับ ในขณะที่กิวทาโร่ก็พุ่งเข้ามาจะโจมตีใส่อูซุย อูซุยจึงได้เขวี้ยงลูกระเบิดออกไปรอบๆ ทำให้ดาคิโจมตีมาถูกลูกระเบิดจึงเกิดเป็นการระเบิดขึ้น และอูซุยกำลังจะตัดหัวของกิวทาโร่ได้ครับ แต่กิวทาโร่ก็หลบทัน ในขณะที่ดาคินั่งร้องไห้โวยวายอยู่ครับ บอกว่าน้อย โดนตัดคอแล้วตัดคออีก ไอ้บ้านั่น ไอ้บ้านั่น ไม่ให้อภัยเด็ดขาด ทำไมมีแต่ข้าล่ะที่โดน เจ็บใจจริงๆ และเจ้าบ้าสองคนก็โผล่เข้ามาครับ อิโนสุเกะกับเซนอิสึนั่นเอง และทันจิโร่ก็ได้โดดลงมาร่วมวงต่อสู้ด้วย กิวทาโร่ก็ได้บอกว่า ถึงจะมีลูกน้องเจ้ามากันหลายคน แต่มันก็ไม่มีอนาคตที่แสนสุขเฝ้ารออยู่หรอก ทันจิโร่ก็บอกว่า พวกข้ากลุ่มพิฆาตอสูรจะชนะ ดาคิก็บอกไม่มีทางอย่า เสาหลักที่เป็นความหวังสุดท้ายของพวกแกโดนพิษของข้าเข้าแล้ว อูซุยก็บอกเอาชนะได้ง่ายๆชิวๆเลยแหละ เจ้าพวกอสูรกระจอก ต่อให้โดนพิษขึ้นไหวไหมร่างกายไม่สะดวกก็ยังชิวนะ เจ้าพวกนี้ทั้ง3คนคือผู้สืบทอดชั้นเลิศของข้า และดาคิก็ใช้ผ้าโอบิโจมตีใส่อูซุย เซนิสึก็ได้ใช้ปานอัศนีตั้งรับการโจมตีครับ อิโนสุเกะก็บอกว่า ยายไส้เดือนนี่ปล่อยข้ากับเจ้าขี้เซานี่จัดการเอง พวกแกไปจัดการเจ้าตั๊กแตนนั่นซะ เซนิสึครับ ก็ได้พูดกับดาคิขึ้นว่า ผมมีเรื่องอยากจะบอก ขอโทษเด็กที่คุณดึงหูจนเจ็บคนนั้นซะ ดาคิเขาบอกว่า เลิกพูดพร่ำน่ารำคาญสักที คนอัปลักษณ์อย่างพวกแกมันคนละระดับกับข้า ไม่คู่ควรจะพูดกับข้าด้วยซ้ำ และกิวทาโร่ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีทันจิโร่ครับ แต่ทันจิโร่ก็เบี่ยงตัวหลบทัน พร้อมกับอุซุยเข้ามาช่วยไว้พอดีครับ จนทันจิโร่บอกว่า ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย กลายเป็นว่าโดนปกป้องซะเอง ถ่วงมือถ่วงเท้าชะมัด และดาคิก็ได้โจมตีใส่อิโนสุเกะและเซนอิสึอย่างหนักหน่วงครับ ฝ่ายของอูซุยที่กำลังต่อสู้กับกิวทาโร่อยู่นั้น ก็โดนกิวทาโร่โจมตีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง จนไม่มีทางหลบ แต่ทันจิโร่ก็ได้เข้ามาขวางการโจมตีไว้ครับ อูซุยก็ใช้ปราณเสียงกระบวนท่าที่ 5 เสียงกรีดก้องกังวาน กิวทาโร่ก็ว่าใช้กระบวนท่าวุ่นวายเพื่อกดดันไร้ความหมายเสียจริงๆ และทั้งหมดก็กำลังต่อสู้กันอย่างชุลมุน ทั้งเคียวเลือดของกิวทาโร่ ผ้าโอบิของดาคิ จิโร่ได้ใช้ดาบแทงผ้าโอบิของดาคิ พร้อมกับนึกในใจว่าทำประโยชน์ซะ อย่างน้อยก็ลดการโจมตีได้บ้างก็ยังดี และหาเศษเสี้ยวของโอกาสแห่งชัยชนะ อูซุยเห็นทันจิโร่ก็บอกว่า เจ้าหมอนั่นไม่ไหวแล้วยังเคลื่อนไหวได้ก็มหัศจรรย์แล้ว แผลที่ไหล่หนักมาก ถึงจะหยุดเลือดไว้ได้ก็เฉียดฉิว มือซ้ายหากไม่พันผ้าเข้ากับดาบไว้ก็คงกำดาบไว้ไม่ได้ เป็นเพราะว่าข้าโดนพิษ หากไม่รีบจัดการโดยเร็วทุกคนต้องตายหมดแน่ๆ อิโนสุเกะและเซนิสึก็ถูกดาคิโจมตีอย่างหนักครับ จนไม่สามารถเข้าถึงตัวของดาคิได้เลย ทั้งเคียวสายเลือด ทั้งผ้าโอบิอีก โดยเฉพาะเคียวเลือดนี่รู้สึกได้เลยว่าแค่โดนถากๆก็ทำเอาถึงตายได้แน่ และเมียของอูซุยก็ใช้คูไนยิงโจมตีใส่กิวทาโร่ กิวทาโร่จึงใช้มนต์อสูรโลหิตลูกบาศก์อสูรสังหารเพื่อปัดคูไนของเมียอูซุยครับ และอูซุยก็พุ่งเข้ามาโจมตีใส่กิวทาโร่ทันที ทั้งที่ตัวเองก็ถูกลูกหลงไปด้วย กิวทาโร่ก็บอกเพราะเจ้านี่เป็นนินจางั้นเหรอไม่ใช่นักดาบ ประสาทสัมผัสจึงต่างจากคนทั่วไป และอูซุยก็สามารถตัดขาของกิวทาโร่จนขาดได้ แต่ขาของกิวทาโร่ไม่สามารถงอกออกมาได้ทันที เป็นเพราะคูไนที่เคลือบยาพิษจากดอกฟูจิเอาไว้นะครับ และทันจิโร่ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีกิวทาโร่ทันที และอูซุยก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับกิวทาโร่ด้วย แต่กิวทาโร่ก็สามารถฟื้นฟูงอกขาออกมาใหม่ได้ทัน จึงได้ใช้เคียวโลหิตสาดกระเซ็นวงแหวนหมุนวน อูซุยก็ได้ใช้ปราณเสียงกระบวนท่าที่ 4 นรกกัมปนาทตอบโต้ และทันใดนั้นกิวทาโร่ก็ได้หายไปครับ อูซุยได้หันไปที่ภรรยาของตนและบอกว่าฮินะระวัง แต่ทันใดนั้นกิวทาโร่ก็ได้เข้าไปจับตัวของฮินะแล้วครับกำลังจะไปช่วยฮินะเมียของตน แต่ก็มีผ้าโอบิมาขวางอยู่มากมายครับ ทันจิโร่จึงได้ใช้กระบวนท่าปานวาลีและปานาคีผสมผสานกัน เพื่อเข้าไปช่วยฮินะจากกิวทาโร่ และกิวทาโร่ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีใส่ทันจิโร่อีกครั้ง แต่อุซุยก็โดดเข้ามาขวาง และบอกว่าคามาโระทันจิโร่ข้าขอขอบคุณ เอาละครับ และคลิปนี้ก็จบตอนที่ 85-90 แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าจะชมตอนอื่นๆก็สามารถ กดที่หน้าต่างด้านบนได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะชมทั้ง playlist ก็สามารถกดที่หน้าต่างด้านบนขวามือได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องปลาทองให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ